Welcome to กระป๋อมนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Player No Battle กลนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเป็นโหมด อาเขต นะฮะ รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะจับคู่นานหน่อยไม่รู้เป็นไรนะ คนเล่นน้อยหรือเปล่า กว่าจะจับได้คือกี่วิวะ ประมาณ สามสิบวิอ่ะ เออ นานมาก ว่าแล้ว สามสิบวิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆคุณหน้าคนนี้ไหมครับ คนขวาสุดนะฮะ หน้าคุณคุณไหม ชอนบุรณาฮิรันก็อยู่นี่ได้ไงครับ เจอพี่ชอนในเกม โอ้โห เราก็จะเล่นเป็น M เอ็ม สี่ หนึ่งหก นะฮะ เอ่อ um hello hello
แล้วแล้ว
Where are you from?
เวียดนาม
Vietnam. Oh, okay. I'm from Thailand.
ว่า
What your name? What your name? มันจะมาม่องนี้ถาเบิงนี่ นั่น อุ้ย ไว้อะไรให้แก่การตายครั้งนี้ด้วยนะฮะ หืม ฉันจะไปแก้แค้นแกนะ อืม มันอยู่ใส เห็นไหมนั่น ตาย เราได้ทำการแก้แค้นเรียบร้อยแล้ว เออ ไหนเอ่ยฮัลโหล มันอาจจะอยู่ข้างหลังเราก็ได้นะ เออ วิ่งพี่ตุนสเต็ปจุกจุกนี่โดด โอ้ตายไปดิเฮ้ย เวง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 เจ้าอยู่ใส่เฮ้ย ไปอยู่ไหนกันหืม นั่นแน่เจอหนึ่งคนแล้วฮะ ตาย ตามหน่อย โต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  เจออีกหนึ่งคนแล้วฮะไอ้คนเก่าปะ ตายโอ้โห ตายเอ้า โอ้มันหลอยหลังครับน้องๆมันหลอยหลังนะ กลับไปเบิ่งฮะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ฮัลโหลกายตายฮะ มาแล้ว ไปโอ้โห เว้นไปแล้วโดดขึ้นราคา เฮ้ยก็ยิงหมดในเฮือนนะแต่มันมีคนมาลอยก่อน เฮ้ยจุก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  หายกายตาย อีกหนึ่งตัวเท่านี้ฮะเห็นไหมนั่น เพื่อนกำลังต้องการความช่วยเหลือรีบไปช่วยเร็ว ไปแล้วฮะ เอ้ย เราก็จะเล่นเส้นทางเดิมเด้อ go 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 เครื่องระเบิดไปแล้ว เป็นไงบูม จะมีคนข้างหน้าเสื้อบอกมีเฉยเฮ้ยยิงมองไหนยิงมองไหน Where you now Where you now คุณอยู่ที่ไหนตอนนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆในเฮือนนั่นน่ะเฮ้ย โอ้มันนอนยิงเลยถือหัวเสือยังไงหมูทำไมไม่ออกแบบนี้มันก็แพ้สิ อะไรกินออกตาย ยิงไปดิ อย่ามายุ่ง มาเฮ้ยเอ้าปะโถ เพื่อนไม่ซ้อยกันเลยนะ เอ้า ยิงจากไหนไม่รู้หามันเลย ฮัลโหล เพื่อนระเบิดไปแล้ว
Nope, nope, nope.
เฮ้ย
Nope.
ทำไมยิงอย่างสั้นอ่ะเออ ช่วงนี้ก็เพราะแต่คนโหดนะ ตาย
Nope.
อู้ โอ้แม่นไผ่มายิงอีกแล้วนี่อย่ามายิงได้ไหม ทีมเรามันจะแพ้แล้ว คนน้อยกว่าก็ชนะได้เฉยเออก็ งั้นงั้นน่ะ คนแถวนี้ห้องมีคนแถวนี้ฮัลโหลเพื่อน เอ้า อุตส่าห์ยิงไม่รอเดี๋ยวมันคือว่าตาย ไม่ ฮะ ปฏิบัติการลอยหลังมันนะฮะ ฮัลโหล แจ๊ เฮ้ย บูมอ้าวบูมแล้วบูมแล้ว
Nope.
เฮ้ยมัน ทีมเรามีสิทธิ์ชนะฮะ ทีมนี้คุณภาพเน้นปริมาณฮะ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อยู่ไหนอยู่ไหน เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าดิ
Nope.
โอ้ยมันยิงอยู่หมองใดก็ยัง อย่าแพ้ได้ทุกคน จู่ๆนะจู่ๆนะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยที่มันออกตั้งสี่คนบักส้มแบ่นี่เอาล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเออซับนำนี่แหละบ๊ายบาย